เอาเลย สิ เอาเลย
ฉันทำไม่ได้จริงๆอะไม่ไหวอะ ลงโทษฉันแบบอื่นซะยังจะดีกว่าให้ฉันทำแบบนี้กับพี่ไอซ์อะ
ฉันก็เข้าใจได้นะ ให้เอาปากไปโดนไก่ไอ้เนี่ย เอาไปโดนกับสังกะสียังจะดีกว่าอีก
ไง เหมือนปากนาบสังกะสีไหมล่ะ
หวายจากผู้ชาย
จูบเลยจูบได้ไง
เป็นไงล่ะ
จูบกับผู้ชาย
จะให้ฉันเอาปากไปจูบกับคนแบบพี่ไอซ์ได้ยังไงอะในเมื่อคนที่ฉันคลั่งรักคือพี่โมเดล
เมื่อกี้นุช ใจร้ายกับไอซ์มากเลยนะ นุชไม่รู้จริงหรอว่าไอซ์มันชอบนุชอะ
พี่ไอซ์เนี่ยนะคะ คือหนูไม่ได้ชอบผู้ชายแบบนั้นนะคะ
ทำไมอะ ไอซ์หน้าตาไม่ดีเหรอ
ก็ไม่เชิงหรอกค่ะ เขาดูใจแคบ คิดเล็กคิดน้อยแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่มันเจอมาในทุกๆวันก็ได้นะ
ถ้าจะเอาเหตุผลว่าหน้าตาไม่ดีโดนล้อบ่อยๆเนี่ยหรือว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างนะคะ
ก็เพราะว่านุชหน้าตาดีไง นุชก็เลยคิดแบบนี้ได้
ไม่จริงหรอกค่ะ ถึงนุชจะหน้าตาอัปลักษณ์เนี่ย แต่ว่านุชจะไม่ทำตัวแบบพี่ไอแน่นอนค่ะ
โอเค งั้นนุชก็ลองดู ว่านุชจะทำยังไง
อืม โอ้ย เฮ้ย ทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้เนี่ย เฮ้ย สิวเต็มเลยอะ
นี่นุ่นยังไม่มาอีกเหรอ
สงสัยว่าจะกลัวโดนสั่งจูบไก่ไอเลยไม่กล้ามามั้ง
<laughs> นี่ดรีมชอบเมาเพื่อนนะฉันว่า ไอก็หล่อนะ แต่ เหมือนคนไม่ดูแลตัวเองไปหน่อย
ฉันว่าไม่หน่อยละมั้ง
นี่ สงสัยพวกแกจะลืมไปนะ ว่าฉันยังนั่งอยู่ตรงนี้
เอ้า นุช มาแล้วเหรอ ดีเลยพวกพี่กำลังประชุมละครเรื่องใหม่กันอยู่พอดี มานั่งด้วยกันก่อนสิ
เออ นุชขอคุยกับพี่โมเดลเป็นการส่วนตัวได้ไหมคะ
ได้สิ ทุกคนออกไปก่อน